นี้ผมมาตั้งร้านครับ เนี่ยครับว่าจะมากดคอมออกแบบเหรียญ ตั้งร้าน แต่ก็เห็นภาพเนี่ยตั้งแต่ท่านสวรรคตนะ องค์ร.9ผม โหสีแตกหมดแล้วเนี่ยดูแตกหมดแล้ว ผมว่าผมจะซ่อมสักหน่อยนะ ผมก็เลยสีจืดอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไม่มีพู่กันอีกผมก็เลยเอา นิ้วจิ้มสีมาซ่อมเลย เนี่ยซ่อมใบหน้าท่านละ โอเคครับเนี่ยสีตรงนี้แตกสีน้ำมันแตกผมว่า ช่วงนี้ผมก็จนผมเอาสีน้ำมันสีอะคริลิกผสมกันนะเดี๋ยวผมจะซ่อม background ท่านหน่อยนะเอาซ่อมให้สีที่แตกๆเชื่อมกัน เพราะว่าผมเล่นทีเล่นเป็นก้อน impress เลยแต้ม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 ไงให้เป็นทีสีก็เลยแตกอะ โอเคเดี๋ยวผมจะลง background สีทองทับไปให้ท่านดูเปล่งบารมีภาพเนี่ย เก่ามาก โอเคครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างรูปใหญ่มาก ลงอ้อมไปร้านกาแฟ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมซ่อม background สีแตกหมดแล้วสีจืดจางหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ background ครับ ว่าไม่สวยเก่าขอโทษสมัยยุคแรกๆเลยว่าสีน้ำมันยุคแรกๆเลย โอเคครับเราก็ไม่เก่งครับสนใจรูปติดต่อมานะครับ อยู่ ที่ 15,000 นะครับใครจะไปเข้าห้องพระบูชานะครับ สู้ไม่ไหวต่อได้ครับโน้ตหาตังทำทุนนะภาพใหญ่เท่ากับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ใครจะไป เอารูปสีน้ำมันผมตอนนี้ผสมแล้วสีน้ำมันสีอะคริลิก ไปเข้ากรอบติดต่อมานะครับ งานไม่ได้ละเอียดอะไรงานเป็น impress นะครับเป็นทีแปลง พู่กัดน้ำนูนขึ้นมาเลยเนี่ย เป็นทีแปลงนูนขึ้นมานะแบบหนาๆเลยทีแปลงหนาๆเลยแล้วก็ลายเดียวกับวัดสะพานช้างลายผักกูดนะ ศิลปะสมัย ปางสามยอดเจ้าชายวรมันที่7นะปางสามยอด ลายผักกูดนะครับ ผมเป็นคนลพบุรีผมก็เลย ใส่ลายผักกูดเข้าไป แล้วก็เขียนวัดสะพานช้างผมก็ใช้ลายเนี้ยนะครับ แล้วพอเขียนวัดเสร็จผมก็ ท่านก็ สวรรคตช่วงนั้นอยู่ก็เลยวาดกลับมาวาดท่านนะครับ มีเฟรมตั้งอยู่ก็เลยวาด โอเคครับ สนใจติดต่อมานะครับ ใครไปติดห้องพระนะครับ งานไม่ได้ละเอียดนะครับ งานเป็นอิมเพรสทีแปลงนะครับ ดู ภาพต้องมีระยะดูนะครับ โอเคครับ อยู่ส่วนหายข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีแต่ละพื้นสี3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ เดี๋ยวขอซ่อม background ก่อนครับ หรืออาจจะเป็นสีดำอีกนี่แหละ สีทองผมก็กลัวจะ นี่ไป ไม่ท่านไม่โดดขึ้นมา อาจจะลงสีดำทับให้ดูใหม่ขึ้นนะให้ดูซ่อมรอยแตกครับ โอเคครับเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวขอพักพิจารณาก่อน ขอหยุดงานแล้ว เอาละครับ องค์รอเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับ แต่ลาผู้สิ่ง3D ครูโน๊ตลพบุรีครับ เอ้นะครับ อยู่ส่วนหายเก้าเหล็กข้อหอมลพบุรีแต่ลาผู้สิ่ง3D ครูโน๊ตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะ 0924854935 อยู่ภูแม่งเหล็กนกครับหยุดแล้ว